ส่วนเรื่องข่าวต่อไปนี้นะคะนี่จะเป็นการร่วมงานกันที่น่าสนใจมาก ๆ ระหว่าง will i am และ CL จาก 2NE1 นะคะเพราะว่าแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วว่า Black Eyed Peas เนี่ยจะ comeback กลับมาอีกครั้ง การร่วมงานครั้งนี้จะเป็นยังไงติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ will i am นักร้องชื่อดังแห่งวง The Black Eyed Peas เตรียมดึงตัว CL นักร้องสาวสุดซ่าแห่งวง 2NE1 มาร่วมงานอีกครั้ง แถมครั้งนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหญ่ในอัลบั้มครบรอบ 20 ปีของ The Black Eyed Peas ด้วยนะคะ ข่าวการร่วมมือกันของนักร้องสุดฮอตทั้งสองคนเนี่ยเผยมาจากตัว will i am เองเลยค่ะ ที่ทวิตข้อความหา CL และเพื่อนร่วมวงอย่างทาบูนะคะ ว่าเราควรมาร่วมงานกันในอัลบั้มใหม่ของ The Black Eyed Peas นะ ซึ่งทาง CL ก็ตอบกลับอย่างรวดเร็วเลยค่ะว่า yeah let's go และทางทาบูก็ตอบกลับว่าพวกเราพร้อมแล้ว ปี 2015 จะต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกเราแน่ๆ ซึ่งทันทีที่เหล่าแฟนคลับของนักร้องดังทั้งสองวงเห็นข้อความคุยกันของเหล่าศิลปินก็ดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นผลงานดีๆ แปลกๆ ใหม่ๆ กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทาง will.i.am กับ CL เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วค่ะ เธอเคยไปร่วมร้อง featuring ด้วยในอัลบั้ม #WillPower และเคยขึ้นแสดงโชว์ด้วยกันในงาน 2011 Mnet Asian Music Awards และในปีนี้นะคะ CL ก็เตรียมที่จะมีผลงานเดี่ยวเปิดตัวในอเมริกา ซึ่งเหล่าแฟนๆเนี่ยก็รอคอยฟังอัลบั้มใหม่ของเธอกันอย่างใจจดใจจ่อเลยล่ะค่ะ ส่วนเรื่องภาษาของ CL เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าเธอเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศตอนเด็กๆ
One day, Teddy,
แล้วก็พูดได้คล่องทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสเลยล่ะค่ะ
try to record a song together. And that's how we actually got together. We were all preparing for solo albums.
นี่ต้องบอกว่าเป็นทั้งตัวพ่อและตัวแม่ทั้งคู่
ใช่
น่าสนใจมาก เดี๋ยวต้องรอติดตามโปรเจกต์นี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าค่ะ Inside Roundup รอทุกคนอยู่ค่ะ